แจกข้าวเนาะ
มื้อนี้ได้ ป้าโต พี่น้องเอ้ยทีมงานของบ่าวเตียงทองเพิ่นได้มาแจกกองข้าวเบิ่งแน่พี่น้องหน่อยหลายยังบ่ทันรู้นี่ป้า โอ้สบายดีเด้อโอ้สบายดีบ่าวจุนโอ้ยเพิ่นให้ไปขาย ดอกไม้ให้เพิ่น ก็เลย มาเห็นทุกคนเห็นหยังหลายแท้นี่ว่ะ
โอ้เลยมาเบิ่งบ่
ก็เลย โดย
สมุนไพรยังคือดีแท้ว่ะ
แม่นก็เลยว่าชาวบุญอันนี้แม่นแจกข้าวกล้องบ่ได้ว่าจังไดนี่ฮะ
โดย
โอ้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
แจกข้าวกล้องพี่น้องเลยในงานบุญประเพณีเดือนสามออกไม้สามค่ำเนาะพี่น้องเอ้ยกับทาง บ่าวเตียงทองเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทีมงานยูทูบเบอร์เนี่ยเนาะได้มา แจก
ไปให้เขาจับเอาเองก็ยันเจ้าแล้วเนาะต้องมีผู้จับให้เด้
ช่วยกันแล้วช่วยกันมา
มีแต่มาแถวพี่เด้อ
บ่พวกที่ดอกไม้ได้เป็น เอาที่ละแถวต้น ว่าไผไปอยู่ข้างหลังบ่ได้เด้อว่าเอาที่รถได้ มันเป็นตัวอย่างบ่งาม นั่นแหละนั่นแหละว่าเอาที่ยาก
ได้แล้วเนาะทั้งสองแน่ แง่ไปพุ่นบัด
ต้นเฮ็ดได้เตียงครับ
ให้เขาออกไปที่นี่
ไปแจกน้ำไปน้องเต้ามาแจกน้ำช่วยนี่
แจกน้ำมาบ่นี่ เอาดิ เอามาต้มที่มันก็มีทางออก แม่ว่าเออเอามาต้มนอกมีทางออกเลย
เข้าใจแต่ว่ามันมันนี่แล้วมัน
มันมันเป็น จับไม่จับไม่มันเลยนี่คือเก้าเลยนี่มีทางออกแล้วบนบน ยังยังยัง
อุ้ยพี่น้องเอ้ยจักแมนเป็นหยังกันนี่ซ้ำน้องนุกกินน้ำพี่น้องเอ้ย กูเคยพ่อเคยเห็นน่ะนี่ ตอนนี้ก็คือว่า จัดการวางแผนที่จะไม่ให้มีทางออกทางเข้านะพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ลงตัวกัน ยังมีปัญหาแน่น้อยนึงพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาออกทางใดนี่เนาะว่าจะออกทางซ้ายหรือออกทางขวาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
เอาได้ยังไง
ไอ้คนบ่ให้เด้อ บ่ให้บ่ โอ้ หน้ายังบ่ได้ จับไป ใหญ่แห้งมั่งกว่าเด็กน้อยเด็กน้อยเขาเข้ามาบ่ได้ เด็กน้อยเขาเข้าบ่ได้เด็กน้อย ได้ได้ไป เท่าอะไรก็บ่ได้อยู่สมเท่า น้อยบ่แพ้ผู้ใหญ่มันน่ะกว่าน้อยผู้ใหญ่เต็กเลยน้อย น้อย
ว่าย่าโดนยืนอยู่ชื่อจักพ่อว่าหรือชื่อบัดนี้มันยังอันนี้ อยู่ทางหลังบ่ได้แล้วเพิ่นว่าต้องอยู่ทางหน้าเพิ่นว่า บ่ได้ต้องไปทางหน้า
กันอยากได้แม่นข่าวทั้งหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยคุณเด้อทั้งคุณเด้อ อืม จังยังเป็นยังบัด
ไปเด้อใจเย็นๆเด้อ
เออเอาทางมาใส่เอานี่ดิ
เอาทางมายังไง
โหดเนาะ
ไปทางหน้าเด้อเจ้าเด้อเอาทางหน้าเด้อ
น้อยก็บ่ได้นะเอาเข้าบ่ได้
แล้วเข้ามาพร้อมกัน
พ่อแม่ผู้ใหญ่ เขาบ่ได้กินเลย
น้องมะนาวก็อยากไล่คือกันบาดนี้ รอคิวโอ้ยมาแจกช่วยมาแจกช่วย
เจ็ดเลยบ่เลย
เออมันยาว โอ้เราเอาเข้าเลย
ฮะเอาบ่ เอามีบ่
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อโอ้มื้อนี้มายืนอยู่ข้างล่างเพิ่นก็ให้ กองหนึงพี่น้องเอ้ยมุกขอบใจหลาย
เออ คนคนละกล่องอ่ะอ่ะ คนละกล่องเลยอ่ะเอาบ่เสียบ่
บ่สีบ่กินบ่เจ้าน่ะ
เริ่มหายใจไม่ออกแล้วเดี๋ยวนี้
อ่าโต
หลายคนหลายคน
หลายคน
แม่น
สบายดี
หลายคนสับที่มาได้
มาแจกกันให้ของนะ
ไม่อันนี้
อ้าวคน แต่คนสิ อยู่เขาแห้งเราอ่ะ
คนละกล่องเด้อคนละกล่อง
ชุลมุนครับ ใครใครได้ได้แต่แบ่งปันกันเด้อ
หายใจด้วยโอ้ย ฮะ ฮาน โอ้ยมันหลายมันไม่โทษเนาะ ฮะ ตะกล้องก็อยากเนาะ
แม่น
จัดไปเถอะนะ
ตะกล้องดีว่าตะกล้อง
ฮะ
เพื่อว่าเอออันนี้เพื่อคนหน้าอยู่แล้วคนอยากได้
โอ้
คนได้สองพันเนี่ยเหรอ
กุละกองกุละกองกุละกอง จะห้ามมาไม่นี่มากล่ะ
ผู้ได้แล้วก็บอกเลย
ไป คนละกองคนละกองเด้อเดี๋ยวมาคู่กัน
สารพุทธ
กระพัดมากระพัดมา
ได้หรือว่า
คนละกองเด้อจะไม่เบิ้ลเลยเด้อเบิ้ลแล้วเบิ้ลเลยกระพัดกระพัดเอา เอามาเติมไม่ได้รถ
เลย
มาลงมา รถก็มีบ่มีบ่
เติม
เอ้ เอา คนละอันเด้อเจ้าเด้อคนละอันคนละอันคนละอันเด้อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาพูดละกอง
ได้ได้แล้วบ่ได้ได้แล้วไปเด้อหันเด้อได้แล้วบ่ได้แล้วออกไปเด้อ โอเคได้แล้วออกไป เออ ขอให้มัน มันให้คนละอันไม่โตมันจะบ่คู่กัน อันนั้นแหละมันจะบ่คู่กันให้ให้เพิ่นมาเอาเด้อ เบิดแล้วนี่ก็จะบ่คู่กันเลย คู่กัน
เอาให้
แล้วมาแล้ว
เบิดละเดือแต่โต๊ะ
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย คน หลายคักพี่น้องเนาะก็นี่ก็คือทางทีมงานสายบุญในพี่น้องเอ้ยบ่าวเตียงทีมงานบ่าวเตียงเพิ่นก็ได้แจกข้าวแล้วก็ ข้าวผัดเนาะข้าวผัดหรือว่าขนมอะไรพี่น้องเอ้ยก็หลายผู้หลายคนมาก็บ่ทั่วบ่ถึงกันเนาะ ผู้ได้แน่ผู้บ่ได้แน่ก็บ่ว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย
เอากันไว้ก่อนเนาะ